อ่ะก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้พอดีได้มีการอ่านหนังสือเนาะแล้วก็อ่านบทความแล้วก็ไปนั่ง research ข้อมูลนะที่เกี่ยวกับตลาดการเทรดตลาดการเงินตลาด Forex เนี่ยมันเลยมีประโยคนึงที่ผมรู้สึกว่าฟังแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างน่าสนใจดีเนาะเป็นคำพูดจากโค้ชท่านหนึ่งนะครับที่เขาอยู่ในอุตสาหกรรมการเทรดนี่แหละเขาพูดว่าการเทรดเนี่ยเริ่มต้นที่ความสบาย ผมก็ เฮ้ย การเทรดเริ่มต้น ด้วย คำว่าความสบายเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ก็เลยสรุปเป็นข้อมูลจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยที่จะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่อง EarthETC เนี่ยได้เข้าใจเนาะโดยความสบายเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยแบ่งแยกมันเนี่ยเป็นทั้งหมดเนี่ยก็คือ3อันนะอันที่1เนี่ยเราจะเรียกว่าความสบายกายนะครับหรือว่าเรียกว่าร่างกายเนี่ยมีความรู้สึกว่าสบายๆเนาะ อันที่2ครับก็คือความสบายทางด้านของฐานะหรือว่าความสบายทางด้านของการเงินนะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของความสบายใจเพราะนั้นเนี่ยการเทรดเนี่ยเริ่มต้นที่ความสบายเนี่ย มันจึงแบ่งแยกออกมาเป็นการ สบายกายการสบายในฐานะแล้วก็การสบายใจเนาะอ่ะเรามาดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะเป็นเทรดเดอร์เนี่ยที่เทรดแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากคำว่าสบายเนี่ยจริงหรือไม่ ผมขอตอบเลยว่ามันคือเรื่องจริงเพราะคุณลองสังเกตตัวเองดูนะครับว่าในวันที่คุณเทรดเนี่ยแล้วในวันนั้นเนี่ยคุณแบบสบายใจคุณมีเงินเยอะคุณแบบมีร่างกายที่สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยการเทรดคุณจะเป็นยังไงครับมันต้องดีอยู่แล้วเพราะอะไรครับเพราะการตัดสินใจของคุณก็จะคมขึ้นการวางแผนการวิเคราะห์หลักการการทำงานในการเทรดของคุณเนี่ยมันก็จะ ละเอียดและดีมากขึ้นนั่นเองซึ่ง เราลองมาดู การเจาะไปทีละอันกันดีกว่าเนาะความสบายกายเนี่ยมันหมายถึงอะไรความสบายกายเนี่ยมันหมายถึงว่าการมีสุขภาพที่ดี คือหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าก่อนที่ผมจะมาเป็นเทรดเดอร์เนี่ยนะครับผมเนี่ยเคยเป็นคนที่หุ่นดีมากๆมาก่อนเดี๋ยวผมโชว์รูปก่อนที่ผมเข้ามาเทรดหรือว่าวันแรกที่ผมเข้ามาเทรดเลยเนี่ยเป็นไงหล่อไหม ก็ดูดีมากๆเลยนะครับเป็นคนนึงเนี่ยที่สามารถออกกำลังกายได้ทุกวันนะครับวิ่งเนี่ยวันนึงเนี่ยประมาณ10กิโลนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเทรดเนาะฝึกฝนเรื่องการเทรดแล้วก็เทรดแล้วก็นั่งเทรดมาโดยตลอดเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือจากน้ำหนักเนี่ย76เนาะก็กลายขึ้นมาเนี่ยเป็นร้อยนิดๆนะครับเป็นร้อยนิดๆแล้วตอนนี้ในวันที่อัดคลิปเนี่ยนะครับก็ลงมาแล้วนะเหลือ95นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกลับเข้ามาเนาะแล้วก็มีเป้าหมายว่าอยากจะลดไปที่ประมาณ 77 ถึง 80 นะครับซึ่ง เราจะมาลองสังเกตดูว่า แล้ว พอสุขภาพไม่ค่อยดีเนี่ย มันก็เลยทำให้การเทรดของเราเนี่ยไม่ดีด้วยเพราะว่าเราจะมีความรู้สึกที่เรียกว่าการไม่สบายกาย เรามีความรู้สึกว่า ความอ้วนที่เกิดขึ้นเนี่ยของผมเองเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมเนี่ยกิน นั่งอยู่หน้าคอมแล้วก็กินนั่งอยู่หน้าคอมแล้วก็กินทำให้การเทรดเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพอึดอัดร่างกายครับใส่เสื้อตัวเดิมก็ไม่ได้ไม่กล้าถ่ายรูปตัวเองลงโซเชียลอะไรเงี้ย แล้วพอ ทำแบบนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีความเครียดมากขึ้นเรื่อยๆพอมันเริ่มมีความเครียดในการที่เราเริ่มเห็นสุขภาพเราแย่อย่างเช่นผมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของตาเนาะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเทรดเยอะเมื่อไหร่เนี่ยหรือดูหน้าจอบ่อยๆเนี่ยผมจะป่วยอีกนะครับเพราะนั้นเนี่ย พอป่วยแล้วฝืนเทรดเนี่ย มันก็เหมือนกับคุณใช้แรงงานอะที่แบบคุณรู้สึกเหนื่อยอะคุณรู้สึกป่วยคุณรู้สึกทรมานแต่คุณยังต้องทำงานเพื่อเงินอะซึ่งอันเนี้ยมันจะส่งผลในระยะยาวเพื่อทำให้การเทรดของเราอะมันไม่ดีเนาะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเหตุผลที่ผมเนี่ยเข้ามาเป็นเทรดเดอร์ใหม่ๆเนี่ยแล้วแบบมันทำให้น้ำหนักผมอะขึ้นไปเยอะขนาดนั้นอะมันคือสิ่งที่เรียกว่าการเทรดแบบไม่หลับไม่นอนครับ ตลาดเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันเปิด24ชั่วโมงเราสามารถที่จะหาเงินเวลาไหนก็ได้เนาะอันนี้เป็นสิ่งที่เราพูดกันตรงๆเลยว่าทุกคนอ่ะรู้เรื่องนี้ แต่สิ่งหนึ่งก็คือบางครั้งเนี่ยเราติด position การติด position เนี่ยจากเดิมเราต้องนอน4ทุ่มถูกไหม3ทุ่มเรามีจังหวะเข้าอ่ะเราเข้าปุ๊บติด position กว่าจะปลดได้ก็ตี 2บางทีกว่าจะปลด position ได้ก็เช้าอีกวันหนึ่งบางทีไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยบางทีเนี่ยจุดเข้าเนี่ยมาตอนจะนอนแล้วเราเข้าปุ๊บเนี่ยเกิดอาการนอนไม่หลับ ไม่ได้เตรียมใจมาสูญเสีย เกิดสุขภาพที่ไม่ดี growth hormone ไม่หลั่งน้ำหนักขึ้นขอบตาดำอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ย ถ้าทำแรกๆเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าทำหลังๆไปเนี่ยเราจะเห็นว่าการทำงานของสมองเราเนี่ยมันจะ ถดถอยลงและมันก็ส่งผลทำให้การเทรดของเราเนี่ยมันแย่ลงและนำไปสู่การสูญเสียที่ เยอะมากๆด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะข้อถัดมาครับ ความสบายทางการเงินซึ่งอันเนี้ยเราพูดไปแล้วเมื่อ2คลิปก่อนหน้าเนาะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีฐานะทางการเงินดีหรือคุณไม่จำเป็นต้องมีฐานะทางการเงินที่ดีก็ได้คุณมีรายได้ขั้นต่ำเลยสมมติคุณอาจจะมีรายได้เนี่ยนะครับสักประมาณเนี่ย 15,000 บาทนะครับ หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะมีรายได้ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราบริหารจัดการการเงินได้ดีเนี่ย มันก็จะสามารถที่ทำให้เราอะเทรดได้ดีด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดใครมีโอกาสที่จะลองเล่นเกม Cash Flow 101 เนี่ย เราจะรู้เลยว่าทุกอาชีพอะสามารถที่จะร่ำรวยได้ เพียงแค่คุณบริหารจัดการเงินที่ดี คุณบริหารบัญชีได้ดีเนี่ย แค่นี้เลยครับ คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้ว ความสบายทางการเงินจะทำให้การเทรดของคุณเนี่ยไร้ความกังวล การเทรดแบบไร้ความกังวล คือการกดออเดอร์หนึ่งไปเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าถ้าออเดอร์เนี้ยสูญเสียเท่านี้เรารับได้เนาะ ซึ่งต่างกันกับหลายๆคนที่ จะไม่ยอมสูญเสียออเดอร์นี้ เพราะมันหมายถึงเงินของฉัน แต่การไม่ยอมสูญเสียในออเดอร์นี้เนี่ย มันจึงเกิดความคาดหวัง และส่งผลทำให้เราเนี่ยไม่ตั้ง stop loss พอเราไม่ตั้ง stop loss เสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นอันถัดมาคือโดนลากสุดท้ายไปที่พอร์ต พอร์ตแตกเลย เพราะนั้นเนี่ยความสบายทางการเงินก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเทรดแล้วได้ตังค์นะครับ และอันสุดท้ายครับ สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ผมเนี่ยมักพูดเสมอเนาะ นั่นคือความสบายใจ คือเทรดเดอร์เนี่ยจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่ฝึกฝนกันนอกจาก Technical Management เนี่ย มันคือเรื่องของคำว่า psychology หรือว่าจิตวิทยาการเทรดเนาะ ซึ่งจิตวิทยาการเทรดเนี่ยมันคือศิลปะในการ handle ตัวเอง แล้วการ handle ตัวเองเนี่ยจะต้องเป็นคนหนึ่งที่มีสภาวะจิตใจ หรือความสบายใจที่เยอะมากๆ ซึ่ง ความสบายใจเนี้ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองและทำให้เราเนี่ยควบคุมตัวเองได้ ซึ่งความสบายใจเนี่ยเกิดจากการฝึกอะไรก็ได้นะครับ ที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองสามารถ control ได้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น คุณมีความสบายใจถ้าเกิดคุณได้ทำสิ่งที่เรียกว่าการนั่งสมาธิหรือว่า meditation เนี่ยก็จะช่วยคุณเรื่องนี้ได้ นี่คือข้อที่1เนาะ ข้อที่2คือคุณอาจจะมีความสบายใจถ้าเกิดว่า คุณได้มีโอกาสไปแช่ออนเซ็น ไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ หรืออาจจะหายจากการเทรดไปเลย 3-4 วัน แล้วก็กลับมาเทรดอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยคุมหรือ handle ตัวเองได้ เพราะคุณเป็นเทรดเดอร์อะ จะไม่เทรดอะวันหนึ่งอะบางครั้งเป็นเรื่องที่ยากมากนะ คุณต้องสู้กับตัวเองเยอะมากนะครับ เพราะนั้นนะครับถ้าเกิดว่า เราต้องการที่จะเทรด อย่าง เริ่มต้นด้วยความสบายเนี่ย จึงสรุปได้ว่าคุณต้องฝึก 3 อันครับ ความสบายทางกายครับ อันนี้คือข้อที่ 1 2 ครับ ความสบายทางการเงินครับ และอันสุดท้ายครับ คือความสบายใจ ถ้าคุณทำ3ข้อนี้ไม่ว่าคุณจะรายได้เท่าไหร่นะครับ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จในการเทรดด้วยนะครับ ชอบนะครับก็ อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง EarthETC ด้วยนะครับ สวัสดีครับ